แบ็คบาวโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกินจะเอาใจเลยนะเนี่ยคนเนี้ย เกินจะเอาใจเลย เจอปั๊บนี่นอนแผ่เลย เด็กคนนี้นอนแผ่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียว มาดูแตงกวาก่อน ดูแตงกวาก่อนนะครับ แตงกวาปลูกได้ ลงกระถางได้สักระยะหนึ่งแล้วครับก็แบบอินทรีย์เลยแหละ ทั้งหนอนทั้งแมลง <laughs> จัดเต็มเลยครับแต่ว่าเขาก็ยังพอที่จะ ได้อยู่นะบางต้นก็สมบูรณ์ ดูใบ โอเคเลย โน่นน้องต๋อมไปส่งฟาง ไปส่งฟาง ดูแตงกวากันโอ้โหต้นนี้เร็วมาก ใบเบลอ ก็จะมีตัวห้ามตัวเบียน อันนี้เป็นแตงกวานะครับเราปลูกแตงกวาไว้รับประทาน ปลอดสาร นี่งามแล้ว ที่เห็นนั้นเป็นมูลเป็นขี้หมูนะครับ ขี้หมูนี่ตากแดดไว้หนึ่งปี นะครับคือเป็นขี้หมูเก่าแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มาผสมกับ EM กับน้ำหมักมูลไส้เดือนแล้วก็ เอามาใส่ กับหญ้าเลี้ยงม้าที่มันเก่าแล้วที่ม้าเขากินแล้วเศษเหลือๆแล้วก็เอามา ประยุกต์ปรุงเข้าไป ก็คือผสมกับขี้หมูแล้วก็ใส่ EM เข้าไป ตอนนี้ก็เขาก็เติบโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วแหละ ส่วนอันนี้ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวที่เห็นนี่เป็นครั้งก่อนที่เราเคยนำเสนอไปตอนนี้เป็นสีม่วงนะครับที่เห็นอยู่คือถั่วฝักยาวสีม่วงลักษณะแบบนี้ เขาจะอยู่งี้ถั่วฝักยาวสีม่วง เขาก็จะ ก็อร่อยครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านที่แบบ รสชาติดีมากเลยอินทรีย์นะครับไม่ได้ฉีดเคมีอะไรทั้งสิ้นดู นี่เพิ่งโตขึ้นมาเมื่อกี้ก็เก็บฝักไปได้ เก็บไปกิน ถัดมานี่ก็จะเป็นถั่วพลู ถั่วพลูนี่ก็ออกดอกแล้วก็เก็บฝักทยอยเก็บฝักเรื่อยๆ ในนี้ดอกชุดนี้ก็เริ่มมีแล้วถั่วพลู คุณ เก็บไปรอบแล้ว นี้น่าจะหักเฉยๆนะไม่น่าจะมีอะไร นี่เป็นต้นตายเหรอ เป็นโรคเหรอน่าจะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักปลังเหมือนเดิม ผักปลังผักปลัง
วันนี้เราเป็นผีกำลัง
ทีนี้เรามาดูตัวนี้ครับ
จะไปทำธุรกิจพันล้าน
มาดูตัวนี้กัน นี
ถ้ามี่เพื่อนของเรา
เคลครับ เคลจากวันก่อน
ที่เป็นผีเหมือนกันเขาเพิ่งไปส่องกระจกมา
อันนี้เราก็ขยายเป็นกระถางโตขึ้น
เขาส่องกระจกแล้วก็ไม่มีเงาของเรา เราคิดว่าผีที่ไปส่องกระจกแล้วเนี่ยนะครับคนข้างบอกที่ยังไม่เคยส่องกระจก
นะครับ นี่พอเขาเจอใบ พอเขาเจอแสงแดดเนี่ยเขาจะเป็นหยิกแล้วครับ
เราคิดว่ามันจะคุยกันรู้เรื่อง
ยิ่งแดดเยอะๆจัดๆเนี่ยเขาก็จะหยิกเยอะ นี่คือเคล
ผีที่ยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตายแล้วเนี่ยก็จะ
เคลใบหยิก คะน้า superfood เลยนะครับตัวนี้
ทำรู้เรื่อง ถูกไหมครับ
นี่
แต่ถ้าสมมุติว่าผีที่ส่องกระจกแล้วเดิน
เคล อันนี้เป็น rainbow นะครับ ผักสลัด rainbow
เชื่อผมคุณไปส่องกระจก
ก็จะมีเป็นรุ่นๆไปนะครับ เดี๋ยวรุ่นที่เพาะครั้งแรก
คุณอย่าเพิ่งไปทำไอ้
อันนี้เป็น kale ใบหยิก
คิดว่าสำคัญ
green kale ส่วนตัวนี้เป็นไดโนเสาร์
เราอาจจะ วันนี้ผมกว่าจะนัดนี้ได้
kale นะครับ อันนี้
ครับกว่าจะทำ
นี่
ดีลวันนี้สำเร็จเนี่ยมันผมรอเวลา
ไดโนเสาร์ ตัวนี้เป็น green cos
ปี ไปให้ได้ ไอ้ผีตัวนี้สอง
นี่ชุดแรก นี่ครับชุดแรก
ส่อง
ที่เราปลูก
คิดว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยน
นี่ครับ
เราด้วยความที่เราไม่รู้เรา
โตแล้ว เริ่มทยอยน่าจะประมาณเดือนครึ่ง
ยังไง กว่าการส่องกระจก
เกือบ เดือนครึ่งประมาณนั้นแหละครับ
แต่พอเราไปส่องกระจก
เดือนครึ่ง
เรากลายเป็นผีที่
ใช้ได้อยู่
เพิ่งรู้วันแรกว่าตัวเองตายไปแล้วเราไปส่องกระจกแล้วมันไม่เห็นเงา
ก็ เขาก็จะเริ่มเติบโต
คำถามคือเราคิดว่าชีวิตนี้มันจะมีความสุข
ขึ้นมา ตอนนี้ระบบน้ำเราเปลี่ยนจากหัวพ่น
เยอะมาก
กลายเป็นหัวปีกผีเสื้อสีฟ้านี่แล้วครับ เพราะว่าพืชต้องการน้ำมากขึ้น
ไหว
จากตอนพืชเล็กๆ
ความฝันนั้นก็คือฝันต้อง
มันก็จะพ่นฝอยได้ดีมากๆเลย ส่วนบางจุดก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่
ใครก็ตามที่ออกจากฝัน
ตอนนี้ปริมาณน้ำเขาให้มันน้อยก็จะน้อยแต่เป็นละอองฝอยเยอะ
ถ้าเราไปดูสมัยพุทธกาล
ส่วนตัวนี้ปริมาณน้ำจะมากมากขึ้น
ตอนที่พระพุทธเจ้าบรรลุ
คือเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้ก็เอาได้อยู่
พระ
แบบหัวทองเหลืองเนี่ย
นะเนี่ย
พอที่จะ
ก็หวังว่า
รับได้แต่พอขยายมาเป็นอย่างนี้แล้วเป็นถุงนี้แล้ว
เป็นกระถาง จะกลับมา
เป็นกระถางเงี้ย ปริมาณน้ำก็ต้องการเยอะขึ้นด้วยเพื่อการเจริญเติบโตของเขานะ
ไปตาม ปรากฏว่าไม่มีใครได้กลับมาเลย
เนี่ย
ก็คือบวชหมดเลย
คะน้าใบหยิก kale
ส่งใครมาตามก็คือบวชหมดเลยจนตอนหลังมาเจอกันพระเจ้าสุโธทนะก็บอกว่า
แบ็กบาว อันนี้เป็นพวก rainbow นะครับ
จากนี้เนี่ยเวลาใครจะออก
โตแล้วครับโตแล้ว
ก็ต้องน่าจะมีการ
แบ็กบาวค่ะ
คุณ
แบ็กบาวทำอะไรอ่ะลูก
จึงเป็น
คนจอย
กฎกติกาว่าก่อนที่คุณจะบวชคุณต้องได้รับความยินยอม จากครอบครัว จริงๆแล้วในฐานความคิด
อ้าวสปริงเกอร์มาพอดีมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับคือระบบน้ำเนี่ยเราตั้งเวลาไว้
ฐานความคิด
เป็นการรดน้ำแบบใช้ timer นะฮะตั้งเวลาเนี่ยที่เป็นฝาครอบสีฟ้า
แตกต่าง
หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มทำหน้าที่ ก็
ความรู้
9 โมง 10 โมงอย่างเงี้ยครับ ก็ลดประมาณ3 นาทีเองฮะ พอดีเลยจะได้เห็น เนี่ยระบบของเขาจะประมาณนี้
แต่ปัญหาใหญ่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า
ก็คือ สปริงเกอร์ ที่ออกมาเป็นหัวน้ำเนี่ยมันจะพ่นฝอยละเอียด
เข้าไปทำไม
ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับฝอยมากแต่ปริมาณน้ำที่ตกลงมานี่เยอะ
กระบวนการทำงานแบบ
เยอะพอที่จะให้
เพราะฉะนั้นเรื่องความเป็นคนเรามันจึงเป็นเรื่องที่คลุมเครือที่สุดในโลก
เคล ผักสลัดต่างๆเขาได้รับน้ำเต็มที่
มันหมายความว่า
ทั้งสองด้านเลย
เราพูดกันเท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้ก็คือเป็น
แต่ขาดไม่ได้เราไม่เห็นกระบวนการ
ระบบการให้น้ำแบบ ตั้งเวลานะครับ
พระพุทธองค์ท่านเลยบอกว่าวิชาที่ดีเรารู้
โดยใช้ตัว timer ตัวนี้นะฮะ นี่คือ timer
ไม่สามารถเรียนรู้ได้จาก การฟังการ
ระบบมันเซตเวลาไว้เรียบร้อยอยู่ในนี้
การฟังการอ่าน
แล้วน้ำจากท่อ1นิ้วก็วิ่งตรงมาเข้าเป็นท่อน้ำเป็นเข้า in เข้ามา
ท่านได้เน้นย้ำ ว่าไม่สามารถเรียนรู้ได้
แล้วเอาออกมาเป็นท่อ20มิล
มยปัญญาคือการ
วิ่งตรงไปแยก2เส้นเนี่ย
คิดก็ทำให้ใจ
ระบบน้ำเขาก็จะ
ท่านบอกว่าต้องเรียนรู้
เราตั้งเวลาไว้3นาทีนะครับ
ฟังการอ่านด้วย
ต่อการลด
การคิดวิเคราะห์ด้วยและการปฏิบัติ
1 ชั่วโมง มันก็อย่างนี้เลยฮะ
ก็คือภาวนามยปัญญา
สวยงามมาก
ท่านยังได้เน้นย้ำนะครับท่านบอกว่าความรู้ของท่าน
อย่างนี้ย้อนแสงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักต้องอย่างนี้
ไม่ใช่หลักปรัชญา
อย่างนี้อาจจะมองเห็นดีกว่า
มันจะแยก
ใช่ นี่
หลักศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่หลักปรัชญา เป็นหลักปฏิบัติ
สวยมาก
หลักปรัชญาเนี่ยคือคุณคิด แล้วคุณจะเข้าใจแล้วคุณจะได้
นี่ครับแบบนี้เลย
แต่หลักปฏิบัติเนี่ย
แบบนี้เลย
คิดแล้วไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เห็นผล
โอ้ แบบนี้เลยครับ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การที่เราเห็นสภาวะธรรมแบบนั้นน่ะ
3 นาทีนะฮะ นี่ฮะ
เห็นว่าจิตมันอยู่ต่างหากคนละส่วนกับความคิดเห็นว่าจิตมีการเกิดดับเนี่ย ผมยกตัวอย่างเหมือนการว่ายน้ำอะครับ การว่ายน้ำเนี่ยคำถามก็คือเราเรียนเรื่องว่ายน้ำเนี่ยเราเรียน 5 ปี
อันนี้เราเซตไว้ 3นาทีสำหรับระบบน้ำที่ว่าเขาจะ
เราเรียนทฤษฎีการว่ายน้ำ5 ปีแต่เราไม่ว่ายน้ำเลย
ลดเป็นลักษณะ พ่นฝอยนะครับ
มันจะไม่นำไปสู่การว่ายน้ำเป็นอย่างแน่นอน
เป็นระฆังคว่ำ เนี่ย ลักษณะของมันก็คือเป็นระฆังคว่ำอย่างนี้เลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรารู้สิ่งนี้
นี่ฮะ
สุตตมยปัญญาเนี่ยดีว่าช่วยให้เราเห็นความสำคัญ
ระฆังคว่ำ จะว่าไปก็ ถามว่าโอเคไหมโอเคนะครับน้ำ
เราอ่านเราฟังแต่เราเห็นความสำคัญ แล้วเราก็ใช้จินตามยปัญญาในการคิดวิเคราะห์
ผักได้รับเต็มที่เลย
ว่าความน่าจะเป็น
ก็จะเกิดความชื้นนะครับความชุ่มชื้น
แล้วเราจึงจะภาวนาปัญญาจะเห็น
นะชัดเจนเลยความชุ่มชื้นออกมาเห็นชัด
แล้วเวลาที่คุณเห็นกระบวนการสมาธิ
เป็นละอองพ่นฝอย
เนี่ยมันก็มีความเคยชาชินชา
ควบคุม ทั่วเลยนะ
ตรงที่ว่าอ๋อความจริงของเราเป็นแบบนี้ แต่ผู้ที่ไม่เคยเกิด
ซึ่ง3นาทีนี้ก็ถือว่าเพียงพอกับ
เช่นความสุขทางกายเนี่ย
ผักสลัด
สูงสุดความสุขทางกาย
โดยปกติเขาก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะชอบแดดสลัดนี่ชอบแดดชอบน้ำ
อะไรคือสิ่งสูงสุดในความสุขทางกาย
นะครับ แต่ก็ไม่ชื้นแฉะมาก
ที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้
เราใช้กระเบื้องที่เหลือใช้เนี่ยครับ
ทางกายก็คือไม่ใช่
กระเบื้องหลังคาบ้านรอนเล็กเนี่ยมันหยุดแล้ว
แม้แต่เป็นพระมันยัง
3 นาทีพอดี
ดึงออกมาได้
นะครับ
นี่กามราคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
แต่พระพุทธองค์ท่านบอกว่า
เคลเขาก็จะชอบเหมือนกันนะ
สมา ความสุขที่ได้จากสมาธิเนี่ย
ลักษณะแบบเนี้ยแดดจัด
มันดีกว่ายิ่งกว่าความสุขทางกาย
แดดจัด
คำถามก็คือถ้าคนที่ไม่ได้ บรรลุฌานเนี่ย เขาก็นึกไปไม่ถึง
น้ำก็จะเป็นอย่างนี้
นึกไปไม่ถึงว่า
อันนี้จะเป็นชุดที่ว่าเอามาใส่ถุงอีกชุดหนึ่งชุดที่ 3แล้วก็จะมีชุดนี้สำหรับวันนี้ที่เราจะเปลี่ยนถุงนะครับ
หรือเด็กคนหนึ่งเด็ก เขาไม่เข้าใจเรื่องความสุข ไม่ถึงว่ามันเป็นยังไง คนที่มีความสุขประเภทสมาธิ
สำหรับเคลก็เสร็จ ทีนี้เราก็จะไปเป็นตัว
คนที่มีความสุขประเภท
สวิตชาร์ดนะตัวนี้ นี่ตัวต่อไปพระเอกตัวต่อไปที่โฟกัสที่จะทำอันนี้ทดลองเพาะดูสวิตชาร์ดสีแดง นี่ก็ใช่นี่นำร่องนะนำร่องเดี๋ยวจริงๆจะมา เป็นสีลุ้งนะครับมีหลายแบบเป็น mix เลยใช้วิธี mix นะฮะ ชุ่มฉ่ำ เต็มที่ สำหรับสปริงเกอร์ ซื้อมานี่ไอปีกผีเสื้อนี่ใช้ได้หมดนะฮะทั้งแปลงกูด ทั้งแปลงผักสลัด ใช้ได้หมด โอเค นะครับ ประมาณนี้เลยที่เห็นอยู่ พวกนี้ก็เดี๋ยวก็รับประทานได้แล้ว
เครื่องมือที่หนึ่งก็คือเป็นการใช้อำนาจความคิด
หวานกรอบนะครับ ตัวนี้เป็นเรนโบว์ตัวนี้เป็นคอสนะฮะคอส
คิดคือจบ
ก็
พระพุทธองค์ท่านบอกว่า
ปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีในการ
สุดท้ายเนี่ย เป็นของอารมณ์ใด
ฆ่าแมลงเลยครับ
ใจ
ก็ใช้ทั่วๆไป นะบางจุดก็ยังมีมะเหน่เงี้ยยัง
ถ้าเราคิดในวินาทีสุดท้าย
มี ตระกูลแตงนี้จะเว้าๆแหว่งๆหน่อย
จิตก็เป็นปฏิสนธิจิตไปเกิดใหม่ตามอำนาจจิตที่เราคิด
ธรรมดาของเขา โอเค
และจากที่